สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะ อะไรอันเทร อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวจะเฉลยเนาะจ๊ะเนาะ นี่ ลืมถ่ายวิดีโอพี่น้อง ลืมถ่ายวิดีโอจ้ะ แต่ก็จะให้ดูตอนมันสำเร็จแล้วเนาะ นี่ มันใกล้ๆพี่น้อง อันนี้เป็น เป็นที่ใส่น้ำแข็งเนาะจ๊ะเนาะ แต่เราก็เอามาใส่แบบนี้ นี่ อันนี้คือ เราแช่แข็งเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกะสิแกะออกคล้ายๆเฮาเฮ็ดอันน้ำแข็งนี่แหละนี่ คล้ายๆเฮาเฮ็ดน้ำแข็งนี่แหละพี่น้อง เพราะยังไงก็สิแกะแกะออกแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ถุงไว้แล้วก็เราเฮาก็สิหยอดอันใหม่ใส่จ้ะ เพราะว่า เราเอาใบยะนางมาตั้ง สามขีดเนาะจ้ะเนาะสามขีดก็หลายหลายได้พวกนี้มันบ่หนักเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องมันจะเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้ อันนี้เป็นน้ำยานางเนาะจ้ะเนาะนี่ เฮาก็สามารถใส่ได้เลยเฮาอยากใส่หลายเฮาก็ใส่หลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเฮาก็เอาหลายก้อนแล้วเนี่ยนะพี่น้องนี่ นี่พ่อบ้านเอาออกให้แล้ว มันก็สิสบายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า อันนี้อันนี้เราก็หาอันที่ว่าเรา อันเก่าๆหน่อยนะพี่น้องก็คืออันที่เฮาบ่ใส่เฮ็ดน้ำแข็งแล้วเนาะเพราะว่ามันน่าจะเป็นคราบนะพี่น้องแต่ก็ล้างออกอยู่ดอก ข้อยก็ยังบ่ได้ลองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ครั้งแรกคือกันจ้ะพี่น้องเอามาแชร์ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอามาแชร์ให้เบิ่งเพราะว่าเราแกะมันก็แกะยากนะ ฉะนั้นเราเลยต้องเอาอันที่เราไม่ได้ใช้ทำน้ำแข็งนะจ๊ะคือเฮาโละแล้วนะพี่น้องอืมนี่ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะ ที่จริงใครจะทำเป็นถุงเป็นถุงก็ได้เด้พี่น้องแต่ว่าข่อยเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะข่อยอยากใส่หลายข่อยก็ หยิบหลายเพราะว่ามันเป็นมันเข้มข้นน่ะนะ เป็นน้ำยานางที่เข้มข้นมากแล้วก็เราเอามาจากบ้านเนาะ เอาใบมันมาจากบ้านลืมทายให้เบิ่งซะเอามาแล้วก็ปั้นด้วยจ้ะพี่น้อง เราเอามาแล้วเราก็ปั่นเนาะจ้ะเนาะ ปั่นมันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ คือใส่น้ำน้อยๆมันจะเข้มข้นเนาะจ้ะเนาะ อืม มันสิเข้มข้นครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง เราไม่รู้ว่าคราบมันจะเอาออกไหมเราก็เลยต้องใช้อันเก่านะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้องประเทศแนวนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่กรอกไปเลยเหมือนเราทำน้ำแข็งอะไรอันนี้เป็น น้ำยานางที่เราปั่นไว้เนาะจ้ะเนาะปั่นไว้แล้วก็ แช่ช่องฟรีซจ้ะพี่น้องเออแช่อันตู้เย็นธรรมดาไว้ แช่ตู้เย็นธรรมดาไว้ แล้วก็มากรอกที่หลังเนาะจ้ะเนาะถ้าแบบนี้มันจะทำให้แข็งเร็ว พอเขาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน พอมันแข็งเราก็แกะออกแล้วเราก็ใส่ใหม่เนาะจ้ะเนาะบัดนี้เราก็สิได้กินแบบสบายสบาย อันนี้เป็นน้ำยานางมาจากบ้านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือมาจากบ้านโดยตรงเลย ปั้นเองมาแล้วก็พากันปั้นจ้ะ เพราะว่าสิบ่ให้มันล้นเลย เราจะไม่ให้มันล้น เลย
Si c'est trop plein, c'est pas bon. Autrement, ça colle tout.
โอ้ย เพราะว่าถ้ามันเต็มเกินน่ะ มันสิเหนียวมันสิมันสิเปื้อนแห้งหลายนะพ่อใหญ่ว่า เฮาเฮ็ดบ่เต็มมันก็สิเป็นก้อนน้อยลงก็โอเคบ่เป็นหยังแล้วว่า นี่เนาะจ้ะเนาะวิธีทำ น้ำยานางเก็บไว้กินนานๆจ้า